ถ้าคุณเริ่มมีอาการตาพร่ามัว ลักษณะคล้ายหมอกบังตา สายตาไม่สู้แสง หรือการมองเห็นภาพซ้อน โดยไม่มีอาการเจ็บปวด หรือตาแดง นี่อาจจะเป็นอาการเตือนให้รู้ว่า โรคต้อกระจกกำลังถามหา แม้ว่าตาต้อกระจกส่วนใหญ่จะเกิดจากภาวะความเสื่อมของลูกตา ซึ่งเป็นไปตามวัย แต่เรามาทำความรู้จักโรคตาต้อกระจก ก่อนที่คุณจะสูญเสียดวงตาไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
โรคต้อกระจกก็คือการขุ่นมัวของเลนส์แก้วตาซึ่งอยู่ภายในดวงตานะครับ ถ้าเราเปรียบดวงตาเราเหมือนกล้องถ่ายรูปนะครับจะมีเลนส์ด้านนอกเลนส์ข้างในแล้วก็มีฟิล์มถ่ายรูปต้อกระจกก็คือเลนส์ที่อยู่ส่วนด้านในนะฮะในดวงตาคนหรือเลนส์ด้านในของกล้องถ่ายรูปอย่างนั้นนะฮะ มันเกิดการขุ่นมัวนะครับทีนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไรก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุก็คือความสูงอายุคือความชราภาพนั่นเอง อย่างเดียวกันก็ยังมีต้อกระจกที่พบในเด็กแรกเกิด หรือต้อกระจกที่พบกับคนไข้ที่รับอุบัติเหตุทางดวงตานะฮะการกระทบกระแทกอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้อาการนำของคนไข้ต้อกระจกเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาบ่นด้วยอาการตามัวมองไม่ชัดนะครับ ซึ่งอยากจะแนะนำว่าถ้าท่านมีอาการตามัวมองไม่ชัดเนี่ยให้สังเกต โดยการมองสลับข้างนะฮะเอามือปิดตาข้างหนึ่ง แล้วมองแล้วก็ปิดอีกข้างหนึ่งสลับกันมองดูว่าตาไหนมัวกว่ากัน นะครับถ้ามัวก็ให้รีบมาติดต่อตรวจกับจักษุแพทย์นะฮะเพื่อจะดูว่ามีโรคต้อกระจกหรืออื่นๆหรือไม่ โรคต้อกระจกส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามักจะเป็นกับคนผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าเพศชายเพศหญิงพอๆกัน การรักษานะฮะต้อกระจกทำอย่างไรนะครับปัจจุบันเนี่ยการรักษา โดยไม่มียาหยอดเพื่อให้หายนะฮะมีแต่การผ่าตัดรักษา จะรักษาเมื่อไหร่ก็ เมื่อผู้ป่วยมีความต้องการนะฮะและสายตามัว บางอาชีพเนี่ยนะฮะก็อาจจะรอได้ มากกว่าบางอาชีพ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อคนเป็นต้อกระจกเล็กน้อยถ้ามีอาชีพทำไร่ทำสวนก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบทำอะไรแต่ถ้ามีอาชีพที่มีความจำเป็นเช่น เป็นนักบินอย่างนี้นะครับ เป็นศัลยแพทย์นะฮะหรือเป็นคนขับรถเป็นนักแม่นปืนอย่างเงี้ยก็ต้องการความละเอียดเพราะนั้นก็อาจจะต้องรีบรักษาเร็วกว่าคนประเภทอื่นนะครับ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดจากการเป็นต้อกระจกถ้าเผื่อไม่รับการรักษานะฮะถ้าปล่อยให้ต้อสุก สิ่งที่ตามมาก็คือโอกาสที่จะเกิดโรคต้อหินแทรกซ้อนมาซึ่งถ้าเป็นต้อหินแทรกนี่ก็จะรักษาค่อนข้างยากนะฮะแต่ก็ยังรักษาได้เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะฮะผมก็แนะนำว่าถ้าท่านมีอาการ ตารู้สึกว่ามัวมองไม่ชัด เริ่มต้นก็ไปตรวจวัดแว่นก่อนก็ได้นะฮะแล้วร้านแว่นถ้าเขาสงสัยว่าจะเป็นต้อกระจกเขาคงจะแนะนำเองว่ามาพบจักษุแพทย์ หรืออย่างที่เรียนให้ทราบแต่ต้นแล้วว่าท่านลองปิดตามองสลับข้างดู นะครับถ้าเห็นว่าตาข้างใดข้างหนึ่งมัวกว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็รีบมาตรวจพบจักษุแพทย์นะครับ